เออ อ่ะเต้นเต้นเต้น อ่ะเต้นดิ <laughs> เว้ยเพิ่งอ่ะชี้อะไร ชี้เต้นใหม่ดินะเต้นใหม่ดิ เออ <laughs> ยิ้มหวานด้วยเจ๊ อ่ะกดใหม่ดิเอาเพลงตะกี้เลยนะ เอาเพลงตะกี้เลยอ่ะ กดใหม่ดิ อ่ะกดใหม่ดิ เอาตะกี้เลยเต้นเลยแล้วเต้นเลยแล้ว กดแล้วเต้นไอเวอย่าเพิ่งไปยุ่งกับน้อง เต้นดิอ่ะกดเลยเวชี้กดเลยเพลงไหน กดดิเพลงไหนตะกี้ ชี้กดดิเพลงไหน ชี้กดดิเพลงไหนโอ้โหก็ฉุดยอด โอ้โหสไลด์เท่มากอ่ะ